สนับสนุนคนดีของแผ่นดินโดย บริษัทแบล็คแคนยอนประเทศไทยจำกัด และเทสโก้โลตัส
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยกัญจนาจินดาวัฒน์นะคะ ในช่วงคนดีของแผ่นดินค่ะ วันนี้อ้อยอยู่ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะ ซึ่งเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราทำรายการค่ะ และยังอยู่ในช่วงของเทศกาลวันแม่แห่งชาติ อ้อยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณแม่คนเก่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งในด้านอาชีพและก็การเลี้ยงดูลูกค่ะ
ศาสตราจารย์ ดร.ศุภลักษณ์ พินิจภูวดล เกิดวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2501 การศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทการคลังและภาษีอากร มหาวิทยาลัยปารีส 2 ประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศส ปริญญาเอกทางกฎหมาย ดร.แอนดรอยด์ เกียรตินิยมดีมาก มหาวิทยาลัยปารีส 2 ประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดังนี้ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประถมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ตำแหน่งทางสังคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์สาขาวิชานิติศาสตร์ ประธานหมวดวิชากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประธานคณะทำงานสาขากฎหมายและการปกป้องและคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน และคณะอนุกรรมการสรรหาและเชิดชูเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และตอนนี้นะคะอ้อยก็ได้นั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.ศุภลักษณ์ พินิจภูวดลค่ะ ประธานสาขาวิชากฎหมายมหาชนคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และอดีตประธานสภาคณาจารย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกท่านว่าด็อกเตอร์ได้ไหมคะ
จะดีกว่าถ้าเรียกว่าเป็นว่าอาจารย์นะคะค่ะ
ว่าอาจารย์เรียกอาจารย์เฉยๆนะคะ
ค่ะขอเป็นอาจารย์เฉยๆค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะเป็นเกียรติอย่างมากที่ท่านอาจารย์ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ในฐานะคนดีของแผ่นดิน แล้ววันนี้อาจารย์ก็แต่งชุดข้าราชการเต็มยศเลย แต่อ้อยพาท่านผู้ชมมาที่
ค่ะ
วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าวปอ อย่างที่พวกเราเคยเรียกติดปากกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียนถามท่านว่าการที่ท่านมาเรียนที่วปอเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนที่นี่บ้างคะ
ค่ะ คืออย่างแรกเลยนะคะก็คือว่าต้องการที่จะเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาความมั่นคงของชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อเรามาเรียนแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้ทราบว่าไอ้การรักษาความมั่นคงของชาติเนี่ยนะคะไม่ใช่เพียงแค่เนื้อหาวิชานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวปอก็สอนวิธีให้เราเข้าไปสู่ความมั่นคงจริงๆนะคะนั่นก็คือว่า ต้องมีการสร้างความคุ้นเคยแล้วก็เพื่อจะพึ่งพาอาศัยกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดูแลกันนะคะแล้วก็จะเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้เกิดความมั่นคงด้านต่างๆนะคะ จากในความเห็นของคนที่มาเรียนที่นี่นะคะจากนักเรียนนะคะก็เลยคิดว่าวปอ.ได้สร้างทำให้เราเข้าใจนะคะว่าพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงเนี่ยนะคะคือเราต้องสร้างนะคะเรื่องความคุ้นเคยนะคะความเข้าใจนะคะแล้วก็การพึ่งพานะคะ
ค่ะหลักสูตรกี่ปีคะท่านคะ
ค่ะ 1 ปีค่ะ
1 ปีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นระยะเวลาที่จะเรียนรู้แล้วก็ได้ทำประโยชน์ได้เยอะทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์มีภารกิจมากมายอย่างนี้เนี่ย ได้ มีเวลาดูแลลูกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับเรื่องครอบครัวนะคะ
ค่ะ
จริงๆในเรื่องของการแบ่งเวลาเนี่ยก็จะคิดอยู่2ลักษณะด้วยกันก็คือว่าเราต้องมีเวลาการทำงานนะคะกับเวลาของครอบครัวเรื่องการทำงานเนี่ยคงจะต้องบอกว่าเป็นหน้าที่นะคะเราต้องหาเลี้ยงชีพนะคะแต่ว่าเรื่องของครอบครัวเนี่ยคงไม่ใช่หน้าที่เป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นอาจารย์ด้วยนะคะก็คือว่าเราต้องมีเวลาให้กันได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็การแบ่งเวลาคงเป็นไปตามความเหมาะสมนะคะอย่างเช่นตอนลูกเล็กๆเนี่ยนะคะเราก็จะพยายามทำงานตอนกลางวันให้มากๆแล้วก็ตอนเย็นก็อยู่กับเขานะคะสอนหนังสืออะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ในเวลาที่ท่านต้องใช้ตรงนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยกิจกรรมสังคมที่ท่านช่วยเหลือไว้เนี่ยนะคะมีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษที่ท่านทำแล้วรู้สึกว่า ประทับใจที่สุดคะ
ค่ะ ความประทับใจนี่ถ้าพูดถึงนะคะสิ่งที่ทำเนี่ยอย่างเป็นอาจารย์เนี่ยนะคะสิ่งที่ประทับใจถ้าพูดมองในจุฬาลงกรณ์นะคะก็คือการได้รับตำแหน่งเป็นประธานสภาคณาจารย์เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
นั่นคือความไว้วางใจนะคะนั่นก็คือในสังคมเล็กๆแต่ถ้าข้างนอกเนี่ยนะคะก็คือเป็นประธาน
ค่ะ
เป็นมีโอกาสได้นะคะได้สรรหานะคะแล้วก็เชิดชูเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ
แล้วหน้าที่ประจำตนที่ ท่านอาจารย์ได้มีที่น้อมนำเอาแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้เนี่ยได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ หลักของครูก็คือการให้เราให้ความรู้เราให้
ค่ะ
สิ่งดีๆแก่ลูกศิษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้อง ดูในเรื่องของความพอนะคะพอดีนะคะพอใจแล้วก็พอเพียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ได้จากแนวพระราชดำรัสนะคะแล้วก็ถือเสมอมาก็คือในเรื่องของความพอเพียง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือคนดีคนเก่งของเราในวันนี้นะคะในวันแม่แห่งชาตินี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านดร.ด้วยที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมท่านถึงเป็นคนดีคนเก่งของเราวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะอ้อยก็มีดอกไม้สวยๆจาก Flower Gallery ค่ะโดยคุณป้อมอาคารเมดิยาชั้น1นะคะ 0819358855 ค่ะมอบให้กับท่านอาจารย์ที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Black Canyon ประเทศไทยจำกัดนะคะรวมทั้ง Tesco Lotus ที่สนับสนุนช่วงคนดีของแผ่นดินในวันนี้นะคะรวมทั้งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในคนดีของแผ่นดินทุกวันอังคารนะคะวันนี้อ้อยแล้วก็ท่านอาจารย์ต้องกราบลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ